รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็โดยธรรมชาติของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เรื่องการเป็นคนวางแผน เรื่องการเป็นคนคิดอ่านถึงความก้าวหน้า มองหาโอกาสอันนี้บอกได้เลยครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของชาวมังกรเลยทีเดียวนะครับ วางแผนนะครับไตร่ตรองนะฮะและก็กำหนดการต่างๆดำเนินการ เกิดมาเป็นหัวหน้าคนครับนะฮะเขาเรียกได้ว่าให้ให้ตำแหน่งนี้มาโดยธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ เอาทีนี้เรามาดูสิครับว่าต้นทุนที่เหลืออยู่ในครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะทำให้เราก้าวหน้านะฮะด้วยความยากง่ายแค่ไหนนะครับ จังหวะแรกดูกันที่ดาวประจำตัวก่อนเลยนะครับ ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี่เรียกได้ว่าเดินไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ จังหวะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาจนถึงตุลาคมเนี่ยนะครับ ดาวมีอาการเกิดที่เขาเรียกว่าพักองศาก็คือเหมือนเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็สี่เดือนทีเดียวนะครับสี่เดือนทีเดียวดังนั้นเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นการเงินการทองที่ตัวท่านดำเนินการอยู่ บอกตามตรงจะไม่ค่อยทันใจท่านเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่เคลื่อนที่นะครับ ไม่เดินหน้ามันเดินหน้าครับ แต่มันไม่ทันใจนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเหมือนเดินมันเดินเดินถอยถอยเดินเดินถอยถอยนะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยพอเราทราบธรรมชาติของเรื่องราวตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเรียกได้ว่าก็ต้องเตรียมการนะเตรียมทางหนีทีไล่นะครับสำหรับสิ่งที่มันจะ ช้าเราก็ต้องเรียกได้ว่ามีตัวสำรอง แล้วก็เรียกได้ว่าไม่บุกมากเกินไปในการทำอะไรต่างๆนะครับ ความคิดความอ่านเนี่ยในเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยบอกได้เลยนะคิดกันตลอดนะครับ มีแผนงานตลอดเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันก็ยังอยู่ในภพปุตตะอยู่ดังนั้นเนี่ยการที่อยู่ในภพปุตตะเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์การที่จะมีโปรเจกต์มีอะไรต่างๆใหม่ๆเนี่ย ก็จะออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วทำได้ด้วยนะทำได้ด้วยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมีโอกาสสำเร็จทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าบางทีจังหวะเวลามันอาจจะไม่ค่อยทันใจนะครับถามว่าการเงินการทองเนี่ยมันเป็นอย่างไร การเงินการทองนี่เราต้องไปดูที่ดาวพระราหู ดาวพระราหูยังอยู่ในภพสาชะอยู่นะครับ การอยู่ร่วมกัน ของดาวพระราหูในภพสาชะเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ามันก็เงินทองนะครับยังอยู่กับ หุ้นส่วน <laughs> ยังอยู่กับผู้ที่เรียกได้ว่ามาช่วยเราดำเนินการให้เป็นไปได้อะไรในเรื่องต่างๆนะครับ อาจจะอยู่กับคู่ค้าคู่สัญญานะครับ เงินมันเหมือนกับเราต้องไปวางมัดจำเงินมันเหมือนกับว่าเราต้องไปฝากเขาลงทุนในเรื่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเก็งกำไรหรืออะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนเงินมันไม่อยู่กับตัวเรา แต่เงินมันจะเข้าไปสู่ของเออเหมือนกับไปรอ <laughs> ไปรอไปรอเพื่อเก็งไปรอเพื่อคาดนะครับกำไรที่กำลังจะตามมาดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเงินทองมันไม่ค่อยอยู่กับตัวเรา แต่ตัวเลขนะใช่ของเรานะเออตัวเงินนะของเรานะ ไม่ใช่ว่าตัวเงินของคนอื่นนะตัวเงินของเรากำไรของเรานะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังออกไปวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับเหล่าบรรดาผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นหุ้นส่วนเป็นผู้ร่วมก่อการอะไรต่างๆ เหล่านี้ดังนั้นเนี่ย โดยภาพรวมของครึ่งปีหลังเนี่ยต้องใจเย็นมากๆเพราะว่าโอกาสที่กว่าทุกอย่างมันจะลงตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องรอให้จังหวะดาวเนี่ยมันเดินหน้าและเป็นถึงดาวประจำตัวของท่านนะมันเดินหน้านะครับซึ่งก็กินเวลาเกือบสี่เดือนทีเดียวนะครับทีนี้พอเริ่มต้นเดินหน้าแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเดินปุ๊บปราทันทีนะยังเดินแบบงงๆ ยังเดินแบบงงๆนะครับเดินแบบมึนๆอยู่ทั้งนั้นเนี่ยกว่าจะเดินแล้วเต็มที่เนี่ยเดือนที่หกเลยล่ะนะฮะก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองจะเป็นเดือนที่ทุกอย่างเกิดการลงตัวดังนั้นเมื่อท่านทราบในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่ท่านจะคำนวณความเป็นไปได้ของโอกาสการที่จะทำให้เรื่องราวที่ท่านต้องการให้มันก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันก้าวไปแบบไหนและสำเร็จแบบไหนเนี่ยนั่นก็คือมันต้องกินเวลานั่นเองมันต้องกินเวลานะครับดังนั้นท่านต้องแพลนเผื่อท่านต้องเตรียมเผื่อดังนั้นทุนรอนอะไรต่างๆที่มีอยู่หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่าทุ่มกันเต็มที่นะครับอย่าทุ่มกันเต็มที่เพราะอย่าลืมว่าจังหวะเวลาสำหรับบางท่านเนี่ยที่เรียกว่าทุ่มไปแล้วเนี่ยนะฮะช่วงเวลาที่ดาวอริเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าแหมคู่กรณีมาเลยทีเดียวนะก็มาอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความรำคาญอกรำคาญใจนะครับผมมาเร่งรัดเงินทองมาอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นไปได้บ้างนะครับเป็นไปได้บ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรครับดาวเล็กๆเหล่านั้นไม่ค่อยจะมีผลกับตัวเราเท่าไหร่แล้วครับแค่ทำให้รำคาญใจนะครับแค่ทำให้รำคาญใจแต่ตัวเรานั้นจะต้องมองภาพใหญ่มองภาพรวมให้ออกแล้วก็ดำเนินการอะไรต่างๆไปตามแผนนะครับดังนั้นเนี่ย กะเกณฑ์เรื่องต่างๆให้ดีนะครับกะเกณฑ์ทุนนะฮะกะเกณฑ์ เวลากันใหม่อย่ามองว่าทุกอย่างมันจะเร็วทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลานะครับเป็นในลักษณะอย่างนั้นดังนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วต้นทุนที่สำคัญที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของเวลานะครับเวลาแพงมากเวลาแพงมากนะครับเพราะว่าเวลามันเหมือนมันเดินช้าจังเลยแล้วเอาอะไรไปซื้อเนี่ยให้มันเร็วเนี่ยก็ไม่ได้ซะด้วยนะครับ กว่าความสำเร็จมีครับผมเชื่อว่าพอถึงเวลาถึงจุดที่เรียกได้ว่าได้เนี่ยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วเนี่ยจะได้เยอะครับจะได้เยอะเรียกว่าได้คุ้มค่ากับที่รอคอยได้คุ้มค่ากับที่ได้ลงแรงลงใจลงความพยายามมาทั้งหมดทั้งมวลทีเดียวนะครับผม